Hey, bang her with that text, she's my number one. Rolling on my bed, girl, you can hit the blunt. Nighttime came, I can take you to the prom.
มาครับสวัสดีกันด้วยนะอยู่กับช่องในชอบดูบอลนะนี่เป็นคลิปเกมการสุ่มคลิปแรกเลยนะก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยละกันนะมาวันนี้ก็จะมาสุ่มแพ็คของ เอ ซี มิลานนะ สัปดาห์นี้ก็มีของ เอ ซี มิลานกับของทางฝั่ง เอฟ ซี บาเยิร์นมิวนิกนะครับมามาดูครับว่าวันนี้จะเป็นยังไงบ้างนะ แต่ผมอยากได้คือ KaKa นะฮะของ เอ ซี มิลาน มามามาดูสิ่งน่าสนใจก่อนนะแม่ มีตัวอะไรกันบ้างนะในแพ็คนี้ สัปดาห์นี้ มามาดู เนี่ยเข้าดูของ เอ ซี มิลานก่อนเลย เข้าไปดูว่า นี่ไงก็มี KaKa ฮะเนี่ย KaKa มาติเนลลี่ฮะเนี่ยมาติเนลลี่ แล้วก็มีของ อินซากี้นะฮะนี่ฮะอินซากี้ ถือว่าในแพ็คนี้มีสามคนนะมี KaKa มาติเนลลี่และ อินซากี้นะฮะ มาดูฝั่งของ เอฟ ซี บาเยิร์นมิวนิกนะผมไม่ได้สนใจนะในแพ็คของ เอฟ ซี บาเยิร์นมิวนิกแต่ก็มีตัวน่าสนใจอย่างลูมินิเก้อยู่นะ แต่ผมก็จะมาสุ่มเอา KaKa ไงวันนี้มามาดูว่าเนี่ยก็มีลูมินิเก้อยู่ฮะ โซสแต็กดีมากนะลูมินิเก้ แล้วก็มีชาบี้อลอนโซ่ฮะเนี่ยเด็กเก่าลิเวอร์พูล มันก็มีแบ็กซ้ายคนนี้ผมพูดผิดไปอย่าว่าผมนะผมก็ไม่ค่อยได้ดูบอลพวกนั้นดิน่าจะเป็นชิชาลาซูฮะลิซ่าลาซูประมาณนี้ เออ ผมก็ไม่ค่อยได้ดูพวกฝั่งของแบบ ฝั่งเยอรมันนะผมไม่ค่อยดูบอลฝั่งเยอรมันจริงๆนะ พอผมพูดผิดไปอย่าว่าผมด้วยกันนะ เอฟ ซี ของ บาเยิร์นมิวนิกมามาดูเลยที่ผมอยากได้คือเนี่ย KaKa ผมอยากได้ฮะในแพ็คที่ผมพลาดไปผมไม่ได้เปิดในแพ็คนั้น แพ็คนี้ก็จะมาเอาไว้เอาไว้ได้พัน พันสองเนี่ยโอ้โหเติมขนาดนี้แล้ว มามาเปิด จัดเลย มา ธรรมดาถือว่าปล่อยไปฮะแพ็คแรก มันไม่ได้อยู่แล้วว่าแพ็คแรกก็ โคนามิน่าจะ ไม่รู้ดิ โคนามิน่าจะแบบแพ็คแรกผมไม่เคยได้จริงๆนะผมสะสม ไม่เป็นไรปล่อยไปฮะแพ็คแรก ถือว่าแบบ ทำไม่ได้อยู่แล้วอะผมผมก็รู้ว่าแพ็คแรกไม่ได้อยู่แล้วมาแพ็คที่สอง มา ยังนะยัง กดสูตรนิดหนึ่งกดสูตรนิดหนึ่ง กดสูตรหน่อยละกัน มา มาจัดมาดิแพ็คที่สอง อืม ขาวจั๊วนะอย่างนี้เรียกว่าขาวจั๊วถือว่า อันที่สองถือว่า ไม่ไม่ไม่ดีนะฮะเอาเลย กลิ่นเริ่มมาแล้วดิ สองแพ็คแล้วนะครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เราเหลืออีกตั้ง โอ้โหสิบกว่ากล่องอะ ไม่เป็นไรครับสองแพ็คแรกขอมาเปิดนี้เล่นๆหน่อยแล้วกัน มามา วัดดวงก่อนวัดดวงกับแพ็คนี้ก่อน เออ กลิ่นมันมาว่ะ เพราะว่ากลิ่นมันมานะนี่ ต่อต่อต่อ ไป เสียเวลามากแล้ว โอ้ขาวจั๊วผมพูดแล้วไงโคนามิ เล่นผมแล้วโคนามินี่ คนมีมาเล่นผมผมบอกแล้ว สามแพ็คไปยังยังยังจริงๆโคนามิ ขายครับขาย โอ้โคนามิ มามามาต่อดีกว่า ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ มาต่อต่อต่อ ขอกดสูตรหน่อยครับผมไม่ไหวละ ดูนะ ดู มาขอกดสูตรหน่อยละกันนะมา นี่ ไปเลยละกัน โอ้ขาวจั๊วอีกแล้ว โคนามิ สุดยอดนะโคนามิจัดให้ผมอย่างงี้ ทุกคนก็ไม่ต้องตกใจไปนะที่เสียงไม่ตรงกับคลิปคือผมอัดคลิปแล้วก็มาพูดอีกทีนะเพราะว่า ในคลิปผมมันมีเสียงดังนะผมเลยอัดอีกที นะฮะอัดในแอปตัดต่ออีกทีนะฮะมันก็เลยดูไม่ค่อยตรงกับคลิปก็ อย่าว่าผมละกันนะฮะ ผมเอาพูดมาพูดอีกทีนะมา KaKa ต้องมาอะไรมา เอากดสูตรในรายการนี่ สามรอบมาแล้วก็จัด ผมเคยเห็นสูตรนี้นะมันได้นะ แต่ไม่รู้ผมจะทำได้ไหมเนี่ยมา ไป โหลดอย่างนี้ ขาวจั๊วเหมือนเดิมครับท่านผู้ชม โคนามิเล่นกูแล้วผมดูแล้ว มาโคนามิถือว่าสุดยอดโอ้ได้ฟิลิปเป้คูตินโญ่นะ เด็กเก่าลิเวอร์พูลเก็บไว้เก็บไว้ฮะถ้าอย่างเงี้ย นี่ฮะเก็บไว้ มามามาต่อดีกว่าเพราะผมไม่กินว่ะมาต่อ มามา กดสูตรมาละกัน ไป จังหวะนี้ต้องมาแล้วครับมาโอ้โหขาวจั๊ว สุดยอดนะโคนามิ สุดยอดจริงๆครับ โอ้ ตอนนี้ผมไม่ได้นับนะผมเปิดไปกี่แพ็คผมรัวๆแล้วตอนเนี้ย เหลือเหลือหกแพ็คสุดท้ายแล้วเนี่ยโอ้ เดี๋ยวขอตัดไปแป๊บหนึ่งแล้วกันนะ โอ้เน็ตช้าเลยเดี๋ยวผมตัดไปเขาตัดตอน มันเน็ตมันหายช้าก่อนนะ เน็ตเน็ตมันน่าจะหลุดแล้วแหละครับแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมมา มามาแล้ว โอ้เน็ต ดูดิเน็ตหลุดเลยอะสุดยอดนะโคนามิ โอ้โหเปิดมา จะพันกว่าแล้วโคนามิดูทำ เจ็บใจมาต่อ ไป มาโอ้ขาวจั๊ว สุดยอด สุดยอดครับท่านผู้ชม ให้ผมเสียเงินอย่างนี้อีกกดไลค์นะกดไลค์เลยโอ้แฮร์รี่เคน ได้แฮร์รี่เคนนะท่านผู้ชม โอ้ สุดยอดนะสุดยอด จี เอ็ม เฮ้ยโคนามิพูดผิดดิมา โอ้โหดูดิผมว่าผมไม่ได้ว่ะไม่กินว่ะ กดเลยกดเลยมา ไป โอ้ ขาวจั๊วะฮะพูดตามตรง คลิปนี้น่าจะ กะอุ้ยได้เนมาเนมา แต่ผมก็ไม่ได้อยากได้เนมาผมอยากได้ KaKa โคนามิ สามร้อยผม อะไรวันนั้นเพื่อคลิปนี้อยู่แล้วสามร้อยถือว่าโอ้โหดู หมดนะ นักเตะเต็มเนี่ยผมไปขายนักเตะก่อนแป๊บหนึ่ง ขายนักเตะก่อนแล้วกัน ขายไปแล้วตัวที่ไม่ได้ใช้นะแล้วก็ขายไปฮะ เออขายไปขายไป ไม่ฮะแก่ไปขายไป ต่อต่อกันดีกว่ามาเสียเวลาเยอะแล้วไม่ได้จริงๆนะผมว่าดำลงลึกสี่แพ็คสุดท้ายแล้วนะ เออสุดยอดเยี่ยม ไปต่อต่อต่อ มากดเลย ไม่ต้องห่วง มาโอ้ขาวจั๊วะ ผู้ชม ดูเอาละกันนะโอ้ดูเอาละกัน นั่น ดูทีมดูโคนามิให้ผม สุดยอด สุดยอดจริงๆ ขายไปครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมามาต่อต่อดีกว่าโอ้ เอาจริงนะผมว่าแพ็คนี้มันหิวเงินจริงๆนะโคนามิเนี่ย แม่งให้ ขอกดสูตรหน่อยละกัน มาเลือกตัวที่เราไม่อยากได้นะ ไปกดตัวที่เราไม่อยากได้นะสูตรนี้ ไม่รู้ดิมันจะได้ไหมมาไป สุดยอดนะท่านผู้ชม ดูเอาละกัน โคนามิมันหิวเงินจริงๆฮะ โอ้โห โอ้ได้ของเด็กแมนยูอีก โอ้ บันบิสก้า ไปครับขาย ไม่ต้องเอาให้อยู่ฮะ ไม่ต้องเอา ไม่ต้องเอาเก็บเอาไว้ฮะ ขายทิ้ง ขายทิ้ง โอ้ดูเน็ต เน็ต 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 เน็ตเอาอีกแล้ว เดี๋ยวผมตัดไปตอนที่เน็ตมันกลับมาแล้วกัน เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว คือ ถ้าทุกคนเห็นก็จะเห็นเงินผมมีสองล้านนะ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะบอกแล้ววิธีได้เงินแบบ เหรียญเยอะๆ เดี๋ยวผมจะสอนวิธีการเก็บแล้วกัน นะ แต่ตอนนี้ผมขอตัดไปตอนเน็ตมาแล้วกันตอนนี้ โอ้ดู เน็ตผมเป็นอย่างนี้ โอ้สุดยอดนะ เดี๋ยวผมตัดตอนที่เน็ตมาแล้วกันนะ มาแล้วมา กลับมาแล้วเน็ต โอ้ดูดิเน็ตผมเป็นอย่างนี้เลยอ่ะ โอ้สุดยอด คุณอามิ มามาต่อดีกว่ามา เสียเวลา จริงๆนะพูดเลย ขอเปิดแพ็คนี้เล่นก่อน เปิดไปไม่ได้ลุ้นอยู่แล้วครับ ขายไป ขายไป โอ้ดูดิ ท่านผู้ชมคิดเอาละกัน โคนามิไม่หิวเงินผมอ่ะ มากดต่อ ไม่ต้องมารีรอดูครับเน็ตจังหวะนี้ช้าไปแล้ว ไปครับ โอ้โหขาวจั๊วสุดยอด สุดยอดจริงๆอะโคนามิ แพ็คนี้ดีจริงๆ โอ้ ขายฮะ โอ้ ได้เทน เฮ้ย ได้ สเตเก้นนะ มากันแดแทสเตเก้น ขายไป ไม่ต้องการ โอ้ มามามา ไม่ต้องมารีลงลีลาละ แพ็คสุดท้าย ไป โอ้
หมด ความหวังนั่งน้ำตาริน ข้าวปลาไม่กิน นั่งรินกินแต่เหล้าขาว กับแกล้มอย่างดีกว่า
เรียบร้อยครับทุกท่าน หมดไปไม่ได้อะไรเลย สุดยอดนะแพ็คนี้ก็ ถ้าอยากสุ่มก็ไปสุ่มนะครับ ผมก็ไม่ได้ว่าอะไร ดูตัวอย่างแล้วก็ คิดเอาให้ดีๆแล้วกันนะครับ ก็ ถือว่าใครอยากให้ผมแบบมาทำคลิปแบบนี้อีกก็กดไลค์เลย ผมหมดไปละ พันสอง โอเค เฮ้ย เปิดต่อดีไหมวะ เดี๋ยววันหนึ่งนะ โอ้ เปิดดิ โอ้ ตัวเต็มอีก โอเค โอเค โอ้ สุดยอดนะ โคนามิ เฮ้ย เติมอีกดีไหมวะ เดี๋ยว ดูเงินก่อน จะพอไหมตอนนี้ ไปมาไปดูกัน เฮ้ยผมว่า คลิปหน้าดีกว่าว่ะ คลิปหน้าแล้วกันนะครับทุกคนก็ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ผมด้วยแล้วกันหมดไปสามร้อยกว่าบาท ถือว่าไม่ได้เลยเลยสักตัวถือว่า เจ๊งอะก็ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับ ถ้าอยากกดทำคลิปแบบนี้ก็กดไลค์มาเลยเดี๋ยวผมทำให้คลิปหน้าก็คลิปนี้ก็สวัสดีครับ